ปรบมือให้น้องมิงฮะ
คุณเต๋อดู trick shot ของน้องมิงสักก่อนนะครับ
นี่ นี่
คุณเต๋อโค้ชสวัสดีครับ
โค้ชสวัสดีครับน้อง
สวัสดี
น้องมิงสวัสดีนะครับ
มิงสวัสดีครับ นี่น้องมิงกำลังโชว์ trick shot ให้เราได้เห็นอยู่นะครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ได้มาเห็นวิธีการ เขาเรียกว่า
โค้ชอธิบายหน่อยครับ
จัดการนะฮะ แบบใกล้ๆจากแชมป์โลก2 ปีซ้อน
รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีคุณและตอนนี้เธอยังเพียงแค่อายุ
ครับผม
17 เนี่ย
ครับผม
น้องมิงคนนี้อันดับที่ 3 ของโลกประเภทสนุกเกอร์หญิงด้วยนะครับ
โอ้โห เหมือน
เอางี้สมัยก่อนน่ะ
ครับผม
พี่ชอบดู
พี่ต๋
คุณต๋องสิชอย
อง
เท่มากอะ
ครับผม
และนี่คือเป็นตัวแทนของเราในอนาคต
ยุคนี้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลย
แล้วช็อตสุดท้ายนี่ทิ้งไว้ทำไมจ๊ะ
อ๋อ
ตบได้ป่ะเอาลงได้ป่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
น้องมิ้งบอกอ๋อได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเกมนี้ถ้าจะใช้ให้หนุ่มเต๋อ
ครับผมยังไงพี่
2,000 ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
วงเลยไม่มีอะ นี่แหละครับนี่คืออนาคตนี่คือความภูมิใจมีพี่อยู่ตรงนี้มันทำให้เสียสมาธิหรือเปล่า
เฮ้ยน้องเขาถึงแชมป์โลกพี่อันนี้สบายมากสมาธินี่ต้องดีมากๆอยู่แล้วนะฮะ
สวัสดีน้องพิงนะครับมา
สวัสดีน้องมิงแล้วก็โค้ชด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอามาคุยกันนะฮะ
โค้ชครับเพราะความน่ารักของผมหรือเปล่าครับทำให้ไม่สามารถตีลูกนี้ลง
ไม่ครับอาจจะไม่ถนัดในโต๊ะพูลครับ
อ๋อเหรอ
ครับเพราะน้องเขาเป็นแชมป์สนุกเกอร์
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นโต๊ะพูลเพราะว่าน้องเป็นแชมป์สนุกเกอร์ด้วยแชมป์โค้ช
ครับอุปกรณ์ไม่เหมือนกัน ครับ
train น้องมิงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่14ขึ้น15ครับ
3-4 ปี2 ปีแล้วสิ2 ปี3 ปีแล้ว
เกือบ3 ปีครับแต่
มันเร็วมากเลยนะกับการ train ให้เด็กคนหนึ่งไปสู่จุดของแชมป์โลกได้
เขาเล่นมาก่อนนั้นแล้วครับก็คือมีท่านอื่นสอนก่อน
อ๋อ อ๋
ครับผม
มิงณ
อ
จุดไหนที่เอาจริงผู้หญิงคนอื่นนะตอนเนี้ยเดินช้อปปิ้งแล้ว
ฮะ
ซื้อของแชทกับเพื่อน
อ่า
ณจุดไหนที่เราเริ่มชอบในการเล่นสนุกเกอร์เล่นบิลเลียดเล่นพูลเนี่ย
ก็คือคุณแม่นะคะทำงานอยู่ที่โต๊ะสนุก
อ๋
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ
แล้วคุณพ่อก็ชอบกีฬาสนุกเกอร์ก็เลยอยากให้น้องให้มิ้งมาเล่นนะคะ
เหรอ
แล้วเล่นตั้งแต่กี่ขวบ
ก็เริ่มแทงเล่นๆนะคะ10 ขวบค่ะ
10 ขวบเริ่มต้น
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นนี่คือก็เล่นเองหรือว่าคุณพ่อสอนหรือว่าพอสอนแล้วเห็นแววแล้วก็เลยจ้างโค้ชละ
ก็มีพี่บิ๊กสระบุรีค่ะเป็นโค้ชคนแรกแต่ว่าช่วงนั้นยังเรียนอยู่ก็เลยไม่มีเวลาซ้อมจริงจังค่ะ
อ๋อเอานั่นก็เลยคือชื่อไม่มาของชื่อว่ามิงสระบุรี
อ๋อ อา
ค่ะ
ครับผม
อ๋อตอนนี้เล่นมาทั้งหมดคือเล่นแล้วเล่นแบบว่าจริงจังอาชีพมากี่ปีแล้ว
ประมาณ2-3 ปีค่ะ
ณจุดไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเก่งว่ะฉันเก่งกว่าผู้หญิงคนอื่นทั่วโลก
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากเท่าไหร่นะคะแต่คือว่าได้รับโอกาสหลายๆอย่างจึงทำให้มาถึงจุดที่เป็นแชมป์โลกได้ค่ะ
อืม ผมว่าน้องมิ้งน่าจะช่วยเปลี่ยนวิธีคิดหรือว่าทัศนคติของคนในบ้านเราที่มีต่อเรื่องของสนุกเกอร์ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าอย่างในบ้านเราเองเนี่ยเขาบอกว่าสนุกเกอร์ถือว่าเป็นการพนันประเภท2เด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยห้ามเข้าไป
อืม อืม
ในสถานที่ที่มีโต๊ะสนุกเกอร์แบบนี้นะฮะ
ถ้าอย่าง น้องยังไม่18โค้ชครับอย่างนี้ผิดกฎหมายไหมฮะ
แต่สิ่งที่ผมทำคือผมทำเป็นศูนย์ฝึกครับเป็น
ครับ
อ๋
academy
คือให้
เรา
อ
รู้เลยว่าเป็นกีฬาอย่างเงี้ยนะฮะ
จะแยก โซน
ครับ
ใช่ครับเราจะแยกโซนออกมาเลยว่าโซนนี้เป็นโซนฝึกซ้อมสำหรับนักกีฬาครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม
แต่กฎหมายตอนนี้ยังคลุมเครืออยู่
ใช่ครับตั้งแต่พ.ศ. 2478 การพนัน
ครับ
ทางโค้ชจะมีการได้ผลักดันให้
ประเภทสอง
โอ้
เปลี่ยนแก้กฎหมายตรงนี้หน่อยไหมครับ
ถ้าถามถึงคนในวงการสนุกเกอร์ทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีโอกาส
ครับ อืม
ครับสื่อไปถึงคนที่มีโอกาสทำได้
เนี่ยครับโอกาสมาแล้วครับตอนนี้
ครับผม
แต่
โค้ชบอกเลยครับ
ครับก็ขอบคุณรายการนี้ครับที่ให้โอกาสที่นำน้องมานำเสนอว่าเรามีคนที่เก่งและดีและกีฬาชิ้นนี้สามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้
ครับ อืม
ครับผมเพียงแต่ว่าเรายังผลักดันหรือว่าโอกาสที่เราจะมีมันอาจจะยังไม่มากพอ
ครับ
น้องมิงด้วยนะฮะให้น้องมิงฝากไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วกีฬาประเภทนี้เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นแชมป์โลกในขนาดนี้ผมเชื่อว่าต้องฝึกนานมาก
ครับผม
อยากจะบอกอะไรผู้ใหญ่ครับ
ใช้เวลานานมากเออ
ก็อยากจะขอให้กีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาจริงๆ เพื่อจะให้เยาวชนรุ่นหลังมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
แล้วก็สามารถเล่นเป็นอาชีพได้ค่ะ
โอ้โฮ
การแข่งครั้งต่อไปอันใหญ่เมื่อไหร่
สุดยอด
ก็มี Asian Indoor Game ค่ะ
จริงเหรอ
เอเชียนดอร์
ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
เกม ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้
ครับผม
เก็บเลย
เก็บเลย
อ๋อ
เก็บเลย
นี่ปกติซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ
เอาลง2ลูกเลยไหมคะ
เอาลง 2ลูกได้ด้วย
ฮะ ได้แล้วเอาเดี๋ยวมาโอ้ยขี้คุยจริงๆเอามา
โอ้ ผม
มีปกติซ้อมมันกี่ชั่วโมงลูก
อย่างน้อย8ชั่วโมงค่ะ
8ชั่วโมงโอ้โฮอย่างงี้เรามีเวลาพักผ่อนเหรอครับ8ชั่วโมงนี่พักผ่อน
แล้วนอนเท่าไหร่
นอนกี่ชั่วโมง
นอน 8ชั่วโมงค่ะ
นอน8ชั่วโมงโอ้โฮ
นอน8 ชั่วโมง